สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดอีกแล้วนะครับ หลังจากคุณป้านะครับ โดนเพจดังแฉแบบนี้นะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ป้าจอจาน โดนทัวร์ลงยับ เพจดังแฉเดือดแบบนี้ หลังมีกฎหมายคุ้มครองเด็ก กฎหมายอะไร ป๊าดพี่น้อง มันมีประเด็นอีหยังอีกเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางเพจดังก็คือทางเพจเลดี้พรทิพย์นะครับพี่น้อง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์นะครับ เกี่ยวกับกฎหมายนะครับพี่น้องคุ้มครองเด็กนะครับ ซึ่งเป็นการแชร์โพสต์ของทางทนายรัชพลนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งเนื้อหาใจความนะครับของทางทนายรัชพลก็คือ เพิ่นได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับการเฮ็ดคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับเด็กนะครับ ว่ามันมีผลกระทบต่อเด็กบ่ ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็เป็นการให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองเด็ก แล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศเกี่ยวกับเด็กนะครับพี่น้อง สรุปเนื้อหาสาระสำคัญก็คือว่า นอกจากนะครับ นอกจากจะห้ามครูทำคอนเทนต์เด็ก หากพ่อแม่ผู้ปกครองทำคอนเทนต์เด็กก็อาจเสี่ยงผิดนะครับ เสี่ยงที่สิมีความผิดคือกัน เพราะว่าการเฮ็ดคอนเทนต์เด็กโดยที่บ่มีหน่วยงานมากำกับดูแลแบบเนี้ยครับพี่น้องนะครับ มันอาจสิมีความผิด เพราะว่าคอนเทนต์ที่ลงไปในโซเชียลนะครับ มันค่อนข้างหลายนะครับ ที่เกี่ยวกับเด็กนะครับ แล้วทีนี้คอนเทนต์นั้นๆนะครับ หากเด็กเติบโตไปนะครับ มันสิมีผลกระทบกับเด็กบ่ ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าเด็กน้อยนะครับ ได้มาเห็นคลิปของเจ้าของนะครับ ในอนาคตที่เติบโตไปนะครับ อันนี้สาระประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็เลยโพสต์ไว้แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 นะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ป้าอาจจะหากินยากขึ้นแล้วนะคะ เพราะอาจจะใช้แรงงานเด็กไม่ได้อีกต่อไป รูปและคลิปไม่สมควรหลุดสู่สาธารณะหลายรอบ แล้วก็ไม่จำนะครับ ยังมีภาพไม่ควรหลุดออกมาอย่างต่อเนื่อง ป้าสมองกลวง ไม่รู้จักเซฟหลาน จะถ่ายแต่คอนเทนต์นะครับ ขายของก็ต้องเอาเด็กมาถ่ายด้วย เพราะคนสนใจเด็กมากกว่าตัวเอง ใช้เด็กหากินได้เดือนละหลายบาทนะ ละเมิดสิทธิเด็กเต็มๆนะครับ เพิ่นบ่ได้เอ่ยชื่อพี่น้องว่าเป็นป้าคนใดนะครับ ผมก็ขออนุญาตเอ่ยเป็นอักษรย่อก็คือป้าจอจานนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอ FC เห็นนะครับ เรียกได้ว่าป้าจอจานโดนทัวร์ลงยับเลยนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟัง FC ท่านแรกเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกว่า สมควรโดนตั้งนานละนะครับ ใสว่ารวยย้อนมีโรงสีนะครับ บ่ใช่มีเงินหรือรวยย้อนถ่ายคลิปหลานๆ อีป้ามหาบรรลัย ได้พูดมีคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ท่านต่อมาพี่น้อง ท่านนี้บอกว่า เลี้ยงเด็กเพื่อหวังรายได้ ไม่นึกถึงผลที่จะตามมา พูดปากจนจะถึงใบหูมันก็ไม่ฟังหรอกค่ะ ไม่มีเด็กช่วยหาเงิน คงอดตายไปละป้าข้างบ้านนะครับ แล้วก็ท่านนี้กับ แล้วเพิ่นก็บอกต่อนะครับว่า ปล่อยให้มันถ่ายลงเยอะๆนะ ป้าข้างบ้าน พ่อเขาเก็บไว้นะครับ ศาลเขามีกฎหมายคุ้มครองเด็กนะ ป้าข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็บอกป้าข้างบ้านนะครับ ท่านต่อมานะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์ เพิ่นบอกว่า ใดๆ คือถ่ายรูปหลานในโรงเรียน ติดลูกคนอื่นฉ่ำ หน้าชัดทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้บอกว่า ตัดทางทำมาหากิน ถืกใจยายทิพย์คัก ให้บักโลงสีมาถ่ายเจ้าของลง กับอีป้าข้างบ้านลง สิมีคนเบิ่งบ่นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายพี่น้องท่านนี้บอกว่า เอาเด็กมารีวิวขายเครื่องสำอาง ไม่สมควรเลยนะครับ เรียกได้ว่าคุณป้านี่โดนทัวร์ลงยับเลยเนาะครับพี่น้อง นั่นแหละครับ ก็คือว่าทางเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็เป็นการให้ความรู้นะครับ แชร์ความรู้ของทางทนายรัชพลนะครับ เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองเด็ก นอกจากมีกฎหมายคุ้มครองเด็กแล้ว มันก็ยังเสี่ยงผิดต่อกฎหมายนะครับ PDPA นะครับพี่น้อง ก็คือการคุ้มครองนะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลพร้อมนะครับ เสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย PDPA อีกพร้อม ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ